สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว CHANICHIDA สุขแสง บี หกห้าสามสี่สี่เจ็ดเก้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การสร้างและพัฒนาเครื่องผลิตโอโซนสำหรับการบำบัดน้ำเสียของโรงงานประเภทชุบโลหะด้วยไฟฟ้าค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ สถานการณ์ปัญหานะคะ อุตสาหกรรมชุบโลหะส่วนใหญ่เป็น เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก น้ำเสียมีสารพิษรุนแรง เช่น โลหะหนัก สังกะสีหรือว่าทองแดง และมีไซยาไนด์ค่ะ ปัญหานะคะ ค่าบำบัดน้ำเสียมีราคาสูง หากส่งกำจัดภายนอก ระบบบำบัดนำเข้าจากต่างประเทศมีราคาที่แพงค่ะ ทำไมต้องเป็นโอโซนนะคะ หนึ่ง โอโซน เป็นตัวออกซิไดซ์ที่รุนแรงและรวดเร็ว สอง เป็นเทคโนโลยีสะอาด เมื่อทำปฏิกิริยาเสร็จจะกลายเป็นออกซิเจน ไม่ทิ้งกากสารเคมีอันตรายค่ะ สาม ใช้กำจัดไซยาไนด์และลดค่า ซี โอ ดี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องการสร้างเครื่องผลิตโอโซนขึ้นเองในประเทศ ลดการนำเข้าเทคโนโลยีราคาแพง สร้างต้นแบบระบบบำบัดน้ำเสียอัตโนมัติสำหรับโรงงานขนาดเล็กค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาเครื่องผลิตโอโซนขนาด ห้าสิบ กรัมต่อชั่วโมง สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียจากโรงงาน ชุบโลหะด้วยไฟฟ้า โดยจะเน้นกำจัดโลหะหนักและไซยาไนด์ค่ะ สาม เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์ในการผลิตเครื่องใช้เองเพื่อทดแทนการนำเข้าค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ภาพรวมระเบียบวิธีวิจัยนะคะ ก็จะมีแผนผังการทำงานก็คือศึกษาข้อมูล สร้างเครื่องโอโซน ทดสอบในแลบ สร้างระบบบำบัดจริง ทดสอบหน้างาน แล้วก็ประเมินความคุ้มค่าค่ะ การสร้างเครื่องผลิตโอโซนนะคะ หลักการ Dielectric Barrier Discharge นะคะ หรือว่า ดี บี ดี นะคะ ส่วนประกอบหลักนะคะ ก็จะมีหลอดโอโซน หม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง วงจรอินเวอร์เตอร์ การจำลองนะคะ ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์จำลองวงจรไฟฟ้า เปรียบเทียบกับค่าจริงค่ะ การเตรียมน้ำเสียและการวิเคราะห์นะคะ เก็บตัวอย่างน้ำเสียจริงจากโรงงานชุบสังกะสีและทองแดง พารามิเตอร์ที่วิเคราะห์นะคะ ก็จะมี pH ซี โอ ดี บี โอ ดี ที ดี เอส ไซยาไนด์ ซิงค์ แล้วก็ copper และ iron ค่ะ การทดลองในห้องปฏิบัติการนะคะ หรือว่า Lab Scale นะคะ ส่วนที่ หนึ่ง เป็นการกำจัดโลหะหนักใช้วิธีตกตะกอนเคมีนะคะ หรือว่า jar test สารเคมีนะคะ ใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ ปรับค่า pH ช่วงต่างๆ ตั้งแต่ แปด ถึง สิบสอง นะคะ เพื่อหาค่าที่ตกตะกอนดีที่สุดค่ะ ส่วนที่ สอง นะคะ การกำจัดไซยาไนด์ก็คือใช้โอโซน ตัวแปรที่ศึกษานะคะ ผลของค่า pH นะคะ ก็คือ สาม เจ็ด สิบเอ็ด และปริมาณโอโซนต่อการลดลงของไซยาไนด์ค่ะ การออกแบบระบบบำบัดต้นแบบนะคะ ระบบอัตโนมัติควบคุมด้วย พี แอล ซี กระบวนการมี สอง ขั้นตอนนะคะ ก็คือมีถังตกตะกอนเคมีเพื่อกำจัดโลหะหนัก แล้วก็มีถังอบโอโซนเพื่อกำจัดไซยาไนด์ค่ะ ความจุออกแบบให้บำบัดได้วันละ ห้าร้อยถึงสองพัน ลิตรค่ะ การติดตั้งระบบจริงนะคะ นี่คือแผนภาพการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียจากโรงงานชุบโลหะด้วยไฟฟ้าค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีการแสดงตำแหน่งถังพักน้ำ ปั๊มน้ำ หัวจ่ายโอโซน และตู้ control ค่ะ ผลการทดลองนะคะ ผลการทดลองเครื่องผลิตโอโซน หนึ่ง พบว่าปริมาณโอโซนแปรผันตามกำลังไฟฟ้า สอง ความถี่รีโซแนนซ์ที่เหมาะสมคือ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เฮิรตซ์ค่ะ สาม นะคะ อันนี้เป็นรูปปริมาณโอโซนและกำลังไฟฟ้าที่มีความถี่ต่างๆที่แรงดัน วี ดี ซี เท่ากับ แปดสิบ โวลต์ค่ะ ก็จะได้ตารางประมาณนี้ค่ะ โดยแกน x นะคะคือเฮิรตซ์ แกน y คือ พี ดี ซี นะคะ หรือว่ามีหน่วยเป็นวัตต์ค่ะ ผลการผลิตโอโซนสูงสุดนะคะ ที่เงื่อนไข วี ดี ซี เท่ากับ เก้าสิบ โวลต์ flow rate เท่ากับ ยี่สิบห้า ลิตรต่อนาที Duty Cycle นะคะ ประมาณ เอ่อ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ผลลัพธ์นะคะ ผลิตโอโซนได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กรัมต่อชั่วโมง สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ ห้าสิบ กรัมต่อชั่วโมงค่ะ ผลการวิเคราะห์น้ำเสียก่อนบำบัดนะคะ สภาพน้ำเสียนะคะ เป็นกรดจัด pH อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึงประมาณ สองจุดห้า ค่ะ ค่าเกินมาตรฐานนะคะ ก็จะมีค่า ซี โอ ดี ค่า ซี เอ็น ค่า ซี ยู แล้วก็ค่า ซี เอ็น ค่ะ ไซยาไนด์สูงถึง ห้าสิบเก้าถึงหกสิบแปด มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ มาตรฐานต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมต่อลิตร ผลการทดลองตะกอนโลหะหนักนะคะ หรือว่า jar test ก็คือใช้ เอ็น เอ โอ เอช นะคะ ปรับค่า pH พบว่า pH เนี่ยมีประมาณ สิบสอง เหมาะสมที่สุดสำหรับน้ำเสียโรงงานนี้ค่ะ เหตุผลนะคะ โรงงานมีการชุบสังกะสีมากขึ้น ซึ่งสังกะสีตกตะกอนได้ดีที่ pH สูงๆค่ะ อันนี้เป็นรูปความสัมพันธ์ระหว่างค่า pH กับปริมาณสังกะสีนะคะ หรือว่าทองแดงและเหล็กค่ะ โดยแกน x นะคะก็คือค่า pH นะคะ แกน y ก็คือ ค่าของสารนะคะ โดยหน่วยคือมิลลิกรัมต่อลิตร ผลการทดลองสำหรับกำจัดไซยาไนด์ด้วยโอโซนนะคะ ที่ทำในแลบนะคะ pH มีผลมากที่ pH สิบเอ็ด กำจัดไซยาไนด์ได้ดีที่สุดและเร็วที่สุดค่ะ อัตราส่วนการบำบัดนะคะ ไซยาไนด์หนึ่งกรัม ต้องใช้โอโซนประมาณ สาม กรัมค่ะ อันนี้คือกราฟการทดสอบการกำจัดไซยาไนด์ด้วยโอโซนนะคะ ที่มีค่า pH สาม เจ็ด และ สิบเอ็ด ค่ะ โดยแกน x นะคะก็คือโอโซนมีหน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ แกน y ก็คือ ซี เอ็น สาม มีหน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรเหมือนกันค่ะ ผลการทดลองระบบบำบัดจริงนะคะ stage หนึ่งหรือว่าที่ถังตกตะกอนนะคะหนึ่งก็คือปรับค่า pH เป็น สิบสอง สอง โลหะหนัก เช่น ซี เอ็น ซี ยู เอฟ อี นะคะ ลดลงจากจนผ่านค่ามาตรฐานค่ะ สาม ไซยาไนด์และ ซี โอ ดี ยังสูงอยู่ ต้องไปต่อที่ stage สองค่ะ ผลการทดสอบระบบบำบัดจริงที่ stage สองนะคะ หรือว่าโอโซน ก็คืออบโอโซนและปรับค่า pH ลงมาที่ แปด ก่อนปล่อยนะคะ ผลนะคะไซยาไนด์ลดลดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิกรัมต่อลิตร ก็คือผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ผลของ ซี โอ ดี นะคะ ลดลงเหลือ เจ็ดสิบห้า ถึง เก้าสิบ มิลลิกรัม per ลิตรนะคะ ก็คือผ่านมาตรฐานเหมือนกันค่ะ ตารางสรุปคุณภาพน้ำนะคะ ก่อนและหลังบำบัดนะคะ เปรียบเทียบค่า raw water กับ treat water นะคะ เน้นย้ำว่าทุกค่า pH ซี โอ ดี บี โอ ดี ที ดี เอส Methyl แล้วก็ ซี เอ็น นะคะ ผ่านเกณฑ์กรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ วิเคราะห์ต้นทุนการสร้างเครื่องนะคะ ค่าวัสดุอุปกรณ์รวมนะคะ ประมาณอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เฉพาะต้นทุนเครื่องผลิตโอโซนที่สร้างเองนะคะ ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถูกกว่านำเข้า สาม เท่าค่ะ วิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ หรือว่า Break Even Analysis นะคะ ก็คือเปรียบเทียบกับค่าจ้างบริษัทกำจัดของเสีย จุดคุ้มทุนนะคะ โรงงานที่มีน้ำเสียตั้งแต่ ห้าร้อย ลิตรต่อวันขึ้นไปนะคะ ควรลงทุนสร้างระบบเอง จะคุ้มทุนภายในเวลาไม่น้อยกว่า สอง ปีค่ะ สรุปผลด้านเทคโนโลยีนะคะ สามารถสร้างเครื่องผลิตโอโซนแบบ ดี วี ดี ขนาด หนึ่งร้อย กรัมต่อชั่วโมงได้สำเร็จ เกินเป้าหมายนะคะ เพราะว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือ ห้าสิบ กรัมต่อชั่วโมงค่ะ ระบบควบคุมอัตโนมัตินะคะ ทำงานได้จริงตามฟังก์ชันที่ออกแบบไว้ค่ะ สรุปผลด้านประสิทธิภาพการบำบัดนะคะ ระบบบำบัดแบบสองขั้นตอน ก็จะมีตกตะกอนเคมีกับโอโซน มีประสิทธิภาพสูง สามารถกำจัดโลหะหนักและไซยาไนด์ให้ผ่านมาตรฐานน้ำทิ้งได้จริงค่ะ น้ำทิ้งสุดท้ายนะคะ สามารถปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมได้อย่างปลอดภัยนะคะ สรุปผลด้านความคุ้มค่านะคะ ช่วยลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในระยะยาวนะคะ ลดการนำเข้าเครื่องจักรราคาแพงจากต่างประเทศได้ค่ะ แล้วก็เป็นต้นแบบที่ขยายผลสู่อุตสาหกรรมอื่นได้เหมือนกันค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะจากผู้วิจัยนะคะ ก็จะมีควรแยกท่อน้ำเสีย แล้วก็แยกน้ำล้างกรดออกจากน้ำล้างไซยาไนด์นะคะ เพื่อให้บำบัดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต้องทดสอบ พี เอช ใหม่ หากโรงงานเปลี่ยนสูตรน้ำยาชุบค่ะ หาก ซี โอ ดี สูงมากนะคะ อาจต้องใช้ระบบ เอ โอ พี หรือว่าโอโซนบวก เอช ทู โอ ทู นะคะ ช่วยเสริมค่ะ จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อดีของงานวิจัยนี้นะคะก็คือ หนึ่ง นวัตกรรมมีการสร้าง power supply นะคะสำหรับโอโซนเอง เป็นองค์ความรู้ที่สำคัญมาก สอง นะคะ ความครบวงจร ไม่ได้ทำแค่เครื่องโอโซนนะคะ แต่ต้องทำทั้งระบบบำบัดก็คือ System Integration นะคะ สาม นะคะ แก้ปัญหาตรงจุดนะคะ ตอบโจทย์ เอส เอ็ม อี ไทย ที่ไม่มีเงินทุนไปซื้อเครื่องจากต่างประเทศนะคะ ข้อควรปรับปรุงนะคะ หนึ่ง การจัดการตะกอนนะคะ งานวิจัยเน้นที่น้ำใส แต่ยังไม่ได้กล่าวถึงวิธีกำจัดตะกอนก้นถังนะคะ หรือว่าสลัดนะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด สอง ความยั่งยืน หลอดโอโซนแบบ ดี บี ดี นะคะ อาจมีความร้อนสูงและเสียหายง่าย ควรมีการศึกษาเรื่องอายุการใช้งานระยะยาวของหลอดโอโซนนะคะ เพิ่มเติมให้มากกว่านี้ค่ะ แนวทางการต่อยอดในอนาคตนะคะ ระบบ L ไอ โอ ที นะคะ ควรเพิ่มระบบ Monitoring นะคะ ผ่านมือถือเพื่อให้เจ้าของโรงงานเนี่ยดูค่า พี เอช แล้วก็ โอ พี อาร์ ได้แบบ Real Time ค่ะ พลังนะคะ อาจนำโซลาร์เซลล์มาช่วยจ่ายไฟให้ระบบ เพื่อลดต้นทุนค่าไฟฟ้าในการเดินระบบค่ะ เพราะว่า ระบบมีการใช้ไฟฟ้าที่เยอะค่ะ แล้วก็สูงอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ